ความโหดร้ายของเจงกิสข่านนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงว่าจักรวรรดิมองโกนั้น ใหญ่ขนาดไหนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงว่า ถึงผู้นำหรือแม่ทัพ แห่งจักรวรรดิมองโกนะครับ วันนี้ผมได้เรียบเรียงหกอันดับที่ รวมความโหดร้ายของเจงกิสข่านเอาไว้นะครับ มีอะไรบ้าง โอเค ตัดหัวเชลยนะครับ ทุกคนที่สูงเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ โอ้โห เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีนะครับ เจงกิสข่านยกทัพไปล้างแค้นให้กับบิดากองทัพตาตานะครับ แตกพ่ายไม่เป็นขบวน ด้วยแผนการรบอันมุ่งมั่น และด้วยจิตใจอันแข็งกร้าวนะครับ ของ ของเจงกิสข่านเนี่ย หลังจากเผด็จศึกเสร็จแล้วนะครับ เจงกิสข่านก็ออกกฎว่าให้ตัดหัวผู้ชายทุกคนที่สูงกว่าล้อเกวียน หรือราวๆประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ พวกตาตาก็ถูกจับตั้งแถวและเดินมาทีละคนทีละคนทีละคนนะครับ แต่ใครสูงกว่าล้อเกวียนแล้วก็พวกเขาจะต้อง โดนตัดหัวครับ อันดับต่อมาครับ ส่งลูกสาวไปต่างแต่งงานกับผู้ปกครองเมืองแล้วหาทางฆ่านะครับ ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเจงกิสข่านนะครับ โดยการใช้อำนาจของตนก็คือส่งลูกสาวไปแต่งงานกับมัน บรรดาผู้ปกครองเมืองหลายเมืองนะครับ ที่ยึดมาได้นะครับ ก็จะโดยบังคับว่าพวกนางเนี่ยต้องเป็นเมียเอกหรือเป็นเมียเดียวคำสั่งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดเพราะเจงกิสข่านนะครับ อยากให้รักเดียวใจเดียวนะครับ ก็ ก็ให้ปกครองเรือนแบบมีเมียคนเดียวนะครับ แต่ต้องการให้ ลูกสาวเป็นมาเป็นทายาทผู้สืบทอดอำนาจโดยตรง นะครับ หลังจากแต่งงานบรรดาผู้ปกครองก็ เหมือนอยู่ภายใต้อำนาจของเจงกิสข่านโดยตรงนะครับ ถ้าหากพระองค์สั่งให้ไปรบ พวกเขาเหล่านั้นจะต้องไปรบนะครับ หลายต่อหลายครั้งที่คนเหล่านั้นเสียชีวิตในสงครามนะครับ และเมื่อนั้นบุตรสาวเจงกิสข่านก็จะได้ครอบครองบัลลังก์ทั้งหมดนะครับ โอ้โห เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ ฉลาดและแยบยลมากเลยนะครับ อันดับต่อมาครับ เพื่อลูกสาวที่รัก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านศพก็ทำมาแล้วครับ แม้ว่าเจงกิสข่านนะครับ จะมองการแต่งงานของลูกสาวและเป็นกลยุทธ์ทางการปกครอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการแต่งงานนี้จะไม่มีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ลูกสาวคนหนึ่งเนี่ย รักสามีนะครับอย่างจริงใจแต่เมื่อสามีเนี่ย ตัวเองเนี่ยถูกฆ่าในสงครามนะครับก็ ไปยืน การกับบิดาว่านะครับต้องมีการแก้แค้นนะครับผลก็คือเจงกิสข่านก็ทัพ เปิดศึกนะครับกับเมืองสุดโชคร้ายนะครับนั้นทันทีและฆ่าทุกคนที่พบเห็นตามคำขอของลูกสาว ว่า อย่าให้มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ว่านั้นนะครับ มีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันคนเลยนะครับ โอ้โห ได้ระบุไว้ว่านะครับทหารมองโกฆ่าทุกคนไม่ว่าเด็กสตรีทารกคนชราแม้แต่หมาและก็แมวด้วยนะครับ โอ้โหเป็นหนึ่งใน ความโหดร้ายของเจงกิสข่าน นะครับ ต่อมาครับ เฉลิมฉลองบนร่างของผู้แพ้ โหดแล้วก็ต้องยอมจนตายนะครับ ในปีคศนับหนึ่งสองสองสามนะครับกองทัพมองโกก็บุกโจมตีที่รัสเซียนะครับแล้วก็ได้ชัยชนะปฏิเสธไม่ได้ว่ากองทัพรัสเซียนะครับแพ้นะครับแพ้แบบหมดท่าแพ้เลยนะครับแต่เมืองของพวกเขาก็ถูกยึดไปจนหมด และพวกมองโกก็เริ่มงานเลี้ยงฉลอง บรรดาราชวงศ์และทหารนายทหารนะครับที่รอดชีวิตจากสงคราม ถูกบังคับให้นอนบนพื้น พวกมองโกโยนแผ่นไม้ทรงกลมขนาดใหญ่และหนักทับลงไป จากนั้นก็นั่งบนร่างเป็นๆของผู้รอดชีวิตและเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขเลยนะครับ โอ้โห เป็นหนึ่งใน ความโหดร้ายเลยก็ได้นะครับ เปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เมื่อเจงกิสข่านนะครับอายุมากนะครับเมื่อแล้วนะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเยือนอาณาจักร ควาเรสเมียนะครับของชาวมุสลิม พระองค์ก็ปรับวิธีเสียใหม่นะครับโดยการเลือกทางสันติแล้วนะ กล่าวคือส่งทูตไปเจรจากับผู้ปกครองที่นั่นนะ น่าเสียดายนะครับที่ชาวมุสลิมนะครับ เหมือนจะไม่ ไม่ไว้ใจไม่ ไม่เชื่อในตัวมองโกนะครับแล้วก็ฆ่าส่งกลับมานะครับ ฆ่ากลับมานะครับเจงกิสข่านก็โกรธนะครับโกรธมากแล้วก็เตรียมตัวจะแก้แค้นนะครับด้วยกองทัพมากกว่าถึงสองแสนนายอาณาจักรควาเรสเมียนะครับล่มสลายแบบล่มสลายเลยนะครับ ล่มสลายเร็วมากปราสาทบ้านเมืองและฟาร์มเนี่ยถูกเผาราบคาบ เจงกิสข่าน ยังได้เปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำที่ไหลผ่านบ้านเกิดของกษัตริย์แห่งแคว้นเพื่อเป็นการลงโทษไม่ให้พวกเขามีน้ำใช้อีกนะครับ ใครไม่เป็นพันธมิตรก็ คือศัตรู เมื่อครั้งโจมตีอาณาจักรควาเรสเมียต่อจากเมื่อกี้นะครับ ได้ขอความช่วยเหลือจากทางอาณาจักร เชียตะวันตกนะครับหรือ ซีเชียนะครับถ้าอ่านผิด เอ่อซีเซียนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับให้ส่งกองทัพมาสนับสนุน พวกซีเซียเนี่ยซีเซียเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับและภายในเวลาไม่นานนะครับทุกคนก็ต้องชดใช้หลังจากยึดควาเรสเมียเรียบร้อยแล้ว ซีเซียเนี่ยซีเซียเสียเซียเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายต่อไปนะครับเจงกิสข่านกำจัด เมืองทั้งเมืองเลยนะครับและลบทุกคนทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขาทั้งหมดรวมถึงฆ่าทุกคนที่ค้น พบกว่าซีเซียซีเซียเนี่ยจะกลับมาฟื้นฟูได้เองนะครับก็ผ่านไปนานถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ และอันดับสุดท้ายครับ ผู้ส่งดวงวิญญาณต้องสละชีวิตนะครับ ก่อนจะ เจงกิสก่อน ก่อนจะที่เจงกิสข่านนั้นจะได้เสียชีวิตไปนะครับก็ได้สั่งคำสั่งสุดท้ายไว้ก่อนนะครับว่าพระองค์ครับต้องการให้ฝังร่างไว้ณที่ที่ไม่มีใครค้นพบ และด้วยความซื่อสัตย์และจงรักภักดีของชาวทหารมองโก ก็ควบคุมทาสให้ยกศพของพระองค์ไปฝังยังสถานที่แห่งหนึ่งจากนั้นก็ฆ่าพวกเขาเสีย และเมื่อพวกทหารย้อนกลับมายังค่ายพวกเขาก็พร้อมที่จะฆ่าตัวตายนะครับเพื่อให้พระบัญชาของท่าน ท่านเจงกิสข่านเนี่ยเป็นจริงนะครับเชื่อกันว่า งานนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตมากถึงแปดร้อยคนนะครับ และด้วยความซื่อสัตย์ของกลุ่มทหารมองโกนะครับทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าศพของพระองค์นะครับถูกฝังอยู่ที่ไหนบนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ของมองโกเลียนะครับนี้นะครับบรรดาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับยังพร้อมใจกันปิดปากไม่บอกใครว่าพระองค์เสียชีวิตที่ไหนและก็เสียชีวิตสาเหตุอะไรเพราะอะไรนะครับจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่า เจงกิสข่านนั้น เสียชีวิต เพราะอะไรนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงที่ไหนด้วยนะครับ แม้แต่นักประวัติศาสตร์นะครับผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุดก็ยังจน นะครับจนปัญญาแม้แต่รูปลักษณ์หน้าตาของพระองค์ก็ไม่มีใครรู้นะครับเพราะทรงไม่ยอมให้มีการสร้างรูปเคารพหรือวาดภาพอันเด็ดขาด นับว่าคำสั่งของพระองค์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะครับ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ถ้าท่านอยากแชร์ ความโหดร้ายทั้งหกอันดับที่ผมเลือกมาของเจงกิสข่านนะครับแค่นี้นะครับบาย